7 สาวไทย ติดอันดับหน้าสวยที่สุดในเอเชียปี 2020 ลิซ่า BlackPink คว้าอันดับ 1 ใกล้สิ้นปีแบบนี้ ก็จะมีการทำโพลรวมเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ว่าอะไรเป็นที่สุดแห่งปี เรื่องไหนที่มาแรงออกมาให้คนอ่านหลากหลายเรื่องราวนะครับ และเหมือนประจำของทุกปีนะครับ ทาง TCC Asia ได้จัด 100 อันดับ สาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี 2020 และผู้ที่คว้าอันดับหนึ่งผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย ประจำปี 2020 ก็คือสาวไทยที่โด่งดังในเกาหลีอย่าง ลิซ่า อลิสามโนบาล หรือลิซ่าBlackPinkนั่นเองนะครับและในครั้งนี้ก็ยังมีสาวไทยอีก 6 คนที่ติดอันดับจะเป็นใครบ้าง ที่ติดอันดับอันดับที่เท่าไหร่ มาดูกันเลย อันดับที่ 14 เนเน่ พรณพันธ์ พรเพ็ญพิพัฒน์ ติดอันดับที่ 14 นะครับต่อมา มินนี่ นิชา ยนตรักษ์ ติดอันดับที่ 44 สวยไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น บีน้ำทิพย์ จงรัตวิบูลย์ อันดับที่ 68 ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ออม สุชา มานะยิ่ง ติดอันดับที่ 76 นี้ก็สวยไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ
You can get some.
อันดับต่อมานะครับ ลุ้นว่าจะเป็นใคร เบลล่า ยานีแคมเปญ ติดอันดับที่ 85 นะครับ สวยสว่างใส นะครับ อันดับต่อมา จะเป็นใคร ใบเฟิร์น พิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ติดอันดับที่ 100 นะครับ นี่ก็เป็นสาวไทยนะครับที่ติดอันดับใน 100 คนนะครับ ที่มีใบหน้าสวยที่สุดนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม พี่ชาติชาแนลนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป วันนี้ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!